สวัสดีค่ะ พบกับร้านตุ๊กตาบาร์บี้มือสองนะคะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องใหม่กัน มาดูซิว่า กล่องนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตึง
ทำไมคว่ำหมดเลย
แต่ว่านี่ด้านหลัง ไหนขอดูหน่อย อ๋อ นี่นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ เป็นงานมือสองนะคะ เดี๋ยวจะทำความสะอาดให้นะคะ แล้วก็ลงขายหน้าเพจอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะนัดวันอีกทีหนึ่งนะคะ เฮ้ย มีข้อต่อด้วย ใครที่รอข้อต่อนี่ อย่าลืมติดตามกันนะคะ ไหนดูซิเจ้าหญิงมีไหม อันนี้ใส่ชุดเบล นี่นี่มีรุ่นนี้ที่เป็นถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอได้ แล้วก็มีแฟรี่ก็มีนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูแค่นี้ก่อน สำหรับเซตนี้นะคะ ติดตามกันด้วยจ้า วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย